อ่ะกับอัปเดตละครได้ไหมหลายคนรอบอกว่าเมื่อไหร่จะได้ดูของน้องกัฟสักทีหนึ่ง
ได้ครับผมก็สำหรับ ซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมนะครับก็น่าจะช่วงประมาณมกราครับผม
อืม อ๋อต้นปีเลย
ใช่ครับผมเพราะว่า
เออ
ในเดือนหน้าต้นเดือนหน้าครับผมก็จะมีเปิด week 3นะครับผมก็จะมีเหมือนกับเป็นเปิด list ละครของช่วงปีหน้าครึ่งปีแรกนะครับผมก็หนึ่งในนั้นก็จะมีซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมด้วยครับผม
อืม เห็นเหมือน the gang แบบว่าไปซ้อมซุ่มซ้อมโชว์แน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เดี๋ยววันงานวันที่
เออ
3 ตุลาเนี่ยเราทั้ง 10 คนนะครับเอ้ยไม่
เดี๋ยวก่อน
10 คนสิ 20 คนเลยบอกเลยว่า
เออ
20 คนเลยนะครับผมจากซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมเนี่ยก็จะมีโชว์ให้ทุกคนได้รับชมกันด้วย
พี่กัฟนี่เรียกว่าเป็นตัว main ของหมายถึงว่าแบบเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่ามีประสบการณ์โชว์เยอะ ไหมล่ะ
ก็
เออ
นิดนึง
<laughs> เพราะเราเดินสายมาแล้วทั่วโลกเออ
นิดนึงครับผม ใช่ใช่นิดนึงครับผมอาจจะชินกว่าน้องๆเพราะว่าน้องๆเขาก็มีแบบมาถามบ้างว่าแบบเออตื่นเต้นไหมอะไรยังไงใช่ครับผม
อ่า ยังไงบ้างเออ แล้วเราแนะนำได้ไหม
ก็ได้ครับได้แหละครับ <laughs> มีพี่ก้าวอยู่คนพี่ก้าวจริงๆเขาก็แบบเป็นคนที่เจนเวทีเหมือนกันครับผมเราก็แบบช่วยพี่ก้าวนี่แหละช่วยแบบแนะนำน้อง
ได้เหรอ <laughs> เออ เออเออเออ อ่า จ้ะแต่นอกเหนือนี้พวกโปรเจกต์เดินสาย fan meeting ต่างประเทศก็ยังมีอยู่จะไปอินโดปะใช่ไหม
ๆใช่ครับผมก็ช่วงประมาณเดือนหน้า
อืม
ครับผม 21 ตุลาคมครับเราก็จะมีไปหาพี่ๆแฟนคลับชาวอินโดนีเซียด้วย
ก็ช่วงนี้เดินสายเยอะสุขภาพโอเคไหมลูกไข้หวัดยงไข้หวัดใหญ่ก็เออ
ใครยกใครกลัวบ้างไหมฉีดวัคซีนบ้างหรือยัง
ดีครับ ยังเลยครับผมแต่ว่าตอนนี้ร่างกายก็คือยังแข็งแรงดีอยู่ครับผมยังไม่มีโรคภัยอะไรครับ
เอ้า อืม อ่าก็
ต้อง save ตัวเองยังไงบ้างครับเพราะว่าโรคภัยมันเยอะมากเลยตอนนี้
ก็นั่นแหละครับผมก็พยายามนอนให้เพียงพอ
เออ
นอนให้พอแหละครับผมเพราะว่าการนอนเนี่ยเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายด้วย
แล้วพอไหมครับเพราะงานเราเยอะมากคุณครับ
เออ
ก็ อ่ะเกือบพอแล้วกันเกือบพอแล้วกันครับผม
ก็พอพี่กามี limit ไหมว่าวันหนึ่งต้องให้ตัวเองพักผ่อนกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเอาทำงานได้ก็ประมาณ6 ชั่วโมงครับต่อวัน
เออ จะถึงเหรอลูกด้วยงานของเรา
มันได้ไหม
ก็ประมาณ
ได้อยู่เนาะ
นั้นครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาปุ๊บเราปิดกล้องจากเรื่องคุณชายมาแล้วด้วยทำให้แบบเรามีเวลาในการพักผ่อนหรือว่าเวลาในการดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยเอาช่วงนี้
ก็
แต่อีเวนต์เราก็ยังแบบว่ารับอยู่เรื่อยๆไงเกามันมีเวลาจริงๆหรอ
ก็เรื่อยๆครับผม มีครับ มีบางบ้างบางวันครับ
ไม่แผ่ว
อืมอย่างช่วงนี้ก็มาหันมารับอีเวนต์มากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ใช่ครับผมเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้ถ่ายอะไรด้วยครับผมเราก็เลยจะมาลุยทางด้านอีเวนต์มากยิ่งขึ้น
เป็นการ make money ไปในตัวหรือเปล่าครับคุณครับ
ก็ด้วยครับ
เมีโปรเจกต์อะไรไหมครับพอ make money เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะคุณ
โปรเจกต์ล่ะครับผมก็อาจจะเป็นช่วงปลายปีแหละครับผมก็อยากให้เราติดตามกันก่อน
อืม
ครับผม
อืม
แต่ออกมาเจอก็เจอพี่ๆแฟนคลับเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ใช่ครับพี่ๆทุกคนก็คือน่ารักแล้วก็แบบให้การสนับสนุนให้การ support ผมตลอดน่ารักอยู่แล้วครับ
อยากออกงานล่าสุดกับลุคใหม่ของคุณแฟนๆเอาภาพไปแชร์กันเยอะเลยว่าลุคของคุณแบบว่า
ผมยาวอ่ะ
มีแต่คนแซวว่าเหมือนพระเอกญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะด้วยเพราะว่า
เออ เออ
สไตล์ของทรงผมด้วยแล้วก็หน้าตาของเราด้วยมั้งครับผมมันเลยออกทาง พระเอกญี่ปุ่น
อ่า
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับ
แล้วพี่กับต้องทำตัวเข้มขึ้นนิดนึงไหมครับว่าแบบผมเราแบบเซอร์ใหม่
ใช่
เข้มขึ้นเหรอครับ
เออหรือว่าแบบ หวานหวานน่ารักเหมือนเดิม
ก็อาจจะนิ่งขึ้นละกันนิ่งขึ้นละกันครับผมด้วยความที่แบบ
ได้เลยเออ จะดูหลายๆลุคเนาะ
เราก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วด้วยเราก็อยากจะมีลุคที่มันดูโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็มี
<laughs> อ่า
character ที่มันชัดมากยิ่งขึ้น
ลุกผมลากไส้เออ
อ๋อวันนั้นใช่ไหมครับผมชอบนะครับเอาจริงๆผมเนี่ยอยากจะไว้ผมยาวมาตั้งนานแล้วครับผมจริงๆตั้งแต่อยากจะไว้ก่อนตั้งแต่คุณชายแล้วด้วยแต่ว่าพอมีคุณชายเข้ามาเนี่ยทรงผมมันก็เลยจะต้องมีความเนียบนิดนึงเราก็เลยต้องไปตัดครับ
อืม อ่า ไม่ได้
อย่างตอนนี้เวลาออกจะออกไปเจอใครเงี้ยต้องเท่อย่างงี้
ตลอดเลยปะ
ทุกวันเลยป่ะคะ
ไม่นะเอาจริงๆผมว่า
อืม
ผมยาวเนี่ยตอนไม่เซ็ตอะมันจะแบบ ฟูๆเละๆนิดนึงมันก็จะไม่ได้เป็นทรงแบบนี้แหละครับผมก็จะเซอร์ๆนิดนึงครับ
<laughs> อืม
อ่า
อืมแต่พอเซ็ตก็คือหล่อเลย
ก็มั้งครับ ต้องให้เครดิตช่างผมครับ
<laughs>
โอเค
เอ
ขอบคุณ
อ
กราฟค่ะขออีกเรื่องหนึ่งเหมือนมีมาร์คภาคีออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงบ้างคะกับคนนี้
โอ้ยมาร์คเอาจริงๆนี่คือเป็นคนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ประถมเลยครับผมคืออยู่
วันหนึ่ง
โรงเรียนเดียวกันมาอยู่ด้วยกันมาตลอดเลยครับผมแต่ว่า เราเนี่ยมาแยกกันช่วงตอน มัธยมแป๊บหนึ่งครับผมก็ไปเข้าสวนกุหลาบมาก็ไปตามทางมาแล้วก็กลับมาเจอที่สวนกุหลาบอีกทีนึง
เออเขาบอกว่ากลับมาเจอแล้วแบบมันยังเหมือนเดิมมันยังตอบมาจีบเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่ครับผมตอนแรกเราตกใจมากเลยแบบอ้าว อยู่สวนกุหลาบเหมือนกันเหรออะไรอย่างเงี้ยคือตอนที่เรามาเข้าสวนกุหลาบเราก็ไม่ได้เช็คไงครับว่าเด็กประถมเรามีใครมาเข้าบ้างหรืออะไรบ้างพอเรามาเจออีกทีคือมาเจอที่โรงเรียนเลยก็แบบ
เวลาใช่
เอ้า สรุปมันก็มาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คุยกันเฮฮาปกติน่ารัก
จริงๆสนิทกันถึงแบบเคยจีบผู้หญิงคนเดียวกันเลย
เฮ้ย
แล้วเขาเลือกมาร์คมาร์คบอกว่าเขาเลือก
มัน
เขาเมาเขาเมา
มาร์ค
เป็น feel ไม่ได้เชิงจีบหรอกครับคือก็มาร์กมันก็จีบแหละครับผมแต่ว่าผมก็แค่แอบแอบปิ๊งแค่นั้นใช่แต่ว่าเขาก็คุยกับมาร์กแล้วผมก็เลย
อ๋อ
เป็นความว้าวุ่นของ
อืม
เป็นความว้าวุ่นของวัยรุ่นเนาะ
วัยรุ่นเหรอฮะ
ใช่ใช่ช่วงนั้นเนี่ยครับ
เออ
ช่วงนั้นมันเป็นอะไรที่แบบpuppy love ด้วยเราก็เลยแบบ
เออ
ช่วงนั้นก็มีแบบนิดนึง
feel แข่งกันจีบสาวอย่างนี้เหรอคุณกัฟเออ
ใช่ใช่ มันเด็กไงมันเด็กมันเด็ก
อืม
แต่ตอนนี้พออยู่ในวงการกันมีโอกาสได้เจอกันมากขึ้นไหมคะ
เออ
อะไรนะครับ
ได้มีโอกาสได้เจอกันมากขึ้นไหมกับมาร์ค
ก็มีล่าสุดเจอที่งาน M Choice นั่นแหละครับผมก็เอาจริงๆตั้งแต่ หลังจากจบสวนกุหลาบมาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เจอมาร์คบ้างครับผมแต่ว่าพอเข้าวงการเนี่ยเราแทบไม่ได้เจอเลยจนมาร์คมาเข้าในวงการเหมือนกันก็เลยมีโอกาสได้กลับมาเจอกันเนี่ยแหละครับผมก็คิดถึงทุกอย่างเหมือนเดิมครับผมน่ารักเหมือนเดิม